สวัสดีครับ พบกับคลังเกษตรฟาร์มครับ
บูธเอมี่ดินได้ครับ
วันนี้อยู่เราก็มาฝึกวัวนะครับ
พี่หมาพี่อยากเกาท้องมันอ่ะ
ต้นหนาวเกาลงอย่างเดียวลูก เกาลงทางเดียวจะเกาขึ้นเกาลง เกาเป็นทางเดียวกันลูก นี่แปลงวิธีการแปลงขนวัวนะครับ แปลงลงนะครับ แปลงไปทางเดียวกันนะครับ
หันหน้ามา
พี่ข้าวหอมเกาไปเรื่อยๆ
อยากเกาท้องมันอ่ะ
เกาท้องก็เอาไม้ยาวสิครับ
มันต้องเกา
เอาไม้ยาวสิ เอาไม้ยาวเราก็ลอดเข้าไป เออลอดเข้าไปลอดเข้าไปใต้หว่างขามันเออเกา หนูก็ขยับเข้าไปอีกสิ
ไม่อยากกลัววัว
หนูมองไม่เห็นน่ะ
ก็มาทางนี้ก็ได้
ก็พี่จับเชือกอยู่นี่ไง
เอาดึงมาดึงมาต้นหนาวดึงมาฝั่งนี้ดึงหันหน้ามาฝั่งนี้เออ ดึงมาพี่หอมดึงมา
มาตรงนี้ใช่ไหม
ดึงมาเออ ยกหัวมันขึ้นยกเชือกขึ้นเออ
เอา
มานี่เอาเชือกมาให้พ่อ
สบาย
เอาเชือกมาให้พ่อ
ดูคุณครูมองเหรอ
มันอยากโดนเกาใช่ไหม
เดี๋ยวคิวจะไปคุณครูชมพูคิวจะไปคุณพวงชมพูเด้อ ตอนนี้มันยังเกายังอ่ะ น่าจะ ยังไม่เกา
เกาไปเรื่อยเกาไปเรื่อย
น่าจะเกาแล้วแหละ เดี๋ยวก่อน
เกาไปเรื่อย
เอ็มเลยหลังมันถ้าไม่ขิงก็
หนูต้อง แปลงไปทางเดียวกันลูกแปลงลงมา
เขียน
เนี่ยแปลงเนี้ย
เอาพี่หอมแปลงให้น้องดูสิ
ไม่
แปลงไปทางเดียว แปลงยาวๆไม่ใช่เออดึงลงมายาวๆงั้นแหละ
อยากบีบนมวัว มันดูขนนุ่มนิ่มนะ นี่ไงมันนุ่มนิ่มมาก ตัวใหญ่มากนะ
วัวใครตัวนี้
ว่าหนู ว่าแม่
เอาวัวพี่ต้นหนาวตัวไหนครับ
ยื่น
ชื่ออะไรครับ
ชื่อว่า
หื
มาลิครับ
มะลิเหรอ
มาลิมาลิ
แล้วพอใจของใคร
ของแม่ค่ะ
พวงชมพูของใคร ของหนูมีกี่ตัว ตัวหนึ่ง
น้องก็ตัวนึง
แล้วตัวนี้ของใครนี่ แม่สองตัวเลยเหรอ พอใจของใครนะของแม่
ไม่ใช่ของพี่ของหนู
พ่ออันนี้คืออะไรเนี่ย
เหนียงมันลูกเหนียงมันเกาไปเรื่อย
เยอะเกิน รับน้ำหนักบ้างนะใหญ่มากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ให้มัน
ก็
นี่แหละ
เด็กๆก็จะฝึกอยู่กับวัวครับเพื่อจะให้คุ้นเคยนะครับ แต่ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะครับจะปล่อยให้เด็กเล่น ว่าวัวบางตัวมัน ไม่ได้เชื่องเหมือนอันนี้วัวที่เราฝึกมาแล้วนะครับผ่านการฝึกมาแล้ว มันก็เลยเชื่อง
เชื่อมดูกันพี่
อย่างไอ้ตัวเล็กนะครับตัวเล็กนี่เพิ่งจะฝึกนะครับ
เชื่อมพี่แกได้เท่าไหร่
ตัวเล็กนี้กำลังฝึกสมาธิอยู่นะครับ
ไปต่อ
ตัวนี้ชื่อ อะไรนะตัวนี้ชื่ออะไร
วัวชมพู
บัวชมพูนะครับ
ไปต่อแม่จะสลับ
ส่วนอีกตัวต้นครับตัวนู้นชื่อพวงชมพู ส่วนลูกสาวมันชื่อพอใจนะครับ และตัวสีแดงฝั่งนู้นนะครับชื่อมะลินะครับ แปลกไหมครับมะลิทำไมสีแดง ครับ ชื่อจะเป็นดอกไม้นะครับ ตัวนี้มะลิครับสีแดงนะครับ ตัวนี้ พวงชมพูครับ นี่ครับลูกสองแล้วนะครับ ลูกตัวแรกตอนนี้อยู่ ที่ 3A แลนด์ครับอำเภอลงนทายโสธรนะครับก็เอาไปฝึกแล้วก็พอดีทางนู้นเขาจะ ผสมพันธุ์ให้เลยนะครับ เดี๋ยวตกลงซื้อขายกันลูกมันนะครับ ตัวนี้บัวชมพูครับบัวชมพู เป็นลูก PC 136/1นะครับ เป็นแม่เป็น PC นะครับ พ่อเป็นโบโกต้าครับบัวนอกนะครับ ไอตัวเล็กนะชื่อเดี๋ยวพาไปดูตัวเล็กนะครับ เกาไปเรื่อยๆลูก อันนี้ก็บริเวณฟาร์มอันนี้เป็นเล้าหมูของเราครับ ซึ่งเราทำลูก พันธุ์หมูเพื่อจะส่งไปขุนนะครับให้ เกษตรกรได้ขุนนะครับ เปิดไฟครับ ไอตัวเล็กนี่ซึ่งเป็นลูกของอีตัวนี้นะครับ ชื่อว่าน้องพอใจนะครับเป็นลูกสาวของ มิสเตอร์โนเบิล V8
แดงขาว
457 458/7นะครับ
ถ้าเป็นเทา
เป็นตัวนอกนะครับเป็น
อันนี้เทา
พ่อพันธุ์ลีนาวนะครับตัวนี้นะครับคือความหวังของเรานะครับตัวนี้ ที่จะลงสนามประกวดแต่ตอนนี้อายุประมาณ วันที่10นี่ครบ5เดือนนะครับ
ถ้ามันเป็นเทามา
ซึ่งวัวที่จะเข้าสนามประกวดได้ต้องมีอายุ7เดือนขึ้นไปนะครับ
เวลาไปประกวดเขาจะสลับกันเขาจะไม่
แต่ตอนนี้วัวเราสนามสกลนครเนี่ยคงไม่ได้ลงสนามเพราะอายุยังไม่ถึงนะครับ ก็อีกไม่ถึงเดือนนะครับ ก็วันที่10นี่ครบ5เดือนเต็มนะครับ สำหรับสนามที่ประกวดสกลนครเราก็ไม่มีวัวจะไปเดินสนามนะครับ แต่เราก็ไปร่วมเพราะในฐานะเจ้าภาพ พี่ต้นหนาวครับไม้นะเอาเก็บขึ้นหน่อยนะครับ
ได้เลยของใครอ่ะ ของเบี้ยวของเนี่ยของต้นหนาว
เด็กๆก็อยู่กับวัวนะครับแต่เราต้องอยู่ใกล้ชิดนะครับไม่ใช่ปล่อยให้เด็กเล่นสองคน ลำพังนะครับ แต่วัวนี่ผ่านการฝึกแล้วนะครับถ้าวัวที่ไม่ฝึกอย่าไปทำอย่างนี้นะครับเตะได้นะครับ แต่นี้ก็ต้องระวังครับไว้ใจไม่ได้นะครับ
เร็ว ที่รัก ไปที่แกงแป๊บนึง
เก็บไม้ด้วยนะลูก
แกงนี่มาแล้ว
ครับเดี๋ยวติดตามการฝึกวัวของเราต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ